มาตอนไหนนี่ตื่นมาตอนไหนนี่ คนเลี้ยงวัวเจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนนี้มาเลี้ยงข้างทางอีกแล้วตอนนี้ เลี้ยงข้างทางอีกแล้วเด้อ วัวตัวเล็กเดินไม่ทันแล้ววัวตัวเล็ก วันนี้แดดออกแรงมากเลยเพื่อน แดดแรงนะวันนี้ ถ่ายข้างทางอีกแล้วเพื่อนๆวันนี้ เลี้ยงข้างทางอีกแล้ว พาเพื่อนๆมาอัปเดตฝูงวัว เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะเพื่อนๆ เอฟ ซี ฝูงใหญ่เนาะเพื่อน นี่ เดินตามวัวไม่ทันแล้วตอนนี้ วิ่งตามฝูงวัวเลยวันนี้ ฟ้าสายนิดนึงเนาะ ลองกินหญ้าในน้ำเหมือนเดิมกินใบไม้ข้างๆทางเนาะตอนนี้ ตอนนี้เลี้ยงข้างทางจริงๆเพื่อนๆ เป็นวัวเจ้าเดิมที่เราถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมวัน เมื่อสองวันก่อนเนาะเพื่อน นี่ เป็นบรรยากาศธรรมชาติเลยเพื่อนๆ เป็นวิวข้างทางสวยๆนำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ตอนกลางวันอีกแล้วเพื่อนๆวันนี้มาช้านิดหนึ่ง เรามา อาจจะช้านิดหนึ่งแต่ก็ทันพอดีนะเพื่อน อืม อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งเพราะว่าเป็นเวลากลางวันพอดีนะเพื่อนตอนนี้ อาจจะมอง ดู ไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ คุยโทรศัพท์กับใครเนาะเจ้าของวัวหนูคุยกับสาวบ่ <laughs> โน่นอยู่ทางนู่นเจ้าของเดินไปไกลมากเลยแต่วัวอยู่ตรงนี้เนาะ อืม ตอนนี้กำลังกินหญ้าข้างทางอยู่เด้อ เป็นบรรยากาศดีมากเลยเพื่อนตอนนี้ แดดออกบ้างไม่ออกบ้างเนาะเพื่อน ไม่ร้อนเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่ออก <laughs> เป็นวิวสวยๆข้างทางนั่นเพื่อน วันนี้เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่เนาะคนถ่ายจำวันที่ไม่ได้ <laughs> จำวันที่ไม่ได้ <laughs> ถ่ายแต่วัวทุกวันจำวันที่ไม่ได้วันที่อะไร นี่ อยู่แต่กับวัวกับควายทุกวันเนาะเพื่อน ไม่ค่อยดูปฏิทินเท่าไหร่ <laughs> นี่ เราพยายามเก็บภาพบรรยากาศตามธรรมชาติข้างๆทางมาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน ทุกวันเลยน้องเพื่อน อัปเดตสดๆทุกวันเลย นี่กำลังกินหญ้าอยู่เลย เจ้าของกำลังคุยกับใครอยู่เนาะตอนนี้ <laughs> ขออภัยเด้อแซวเล่นนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> อีก มีทั้งข้างทางทั้งข้างป่าเนาะเพื่อนๆวัวเยอะมากเลย แสงจะสะท้อนนิดหนึ่งเพราะว่า แดดออกมาตรงๆแล้วเพื่อนตรงนี้ เรามองภาพหน้าจอไม่เห็นเลยตอนนี้ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยลมพัดเย็นๆ เจ้าของวัวนั่งร้องเพลง สบายๆเนาะนั่งข้างทาง วัวก็กินหญ้าไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆ โอ้ย ภาพอาจจะกระตุกนิดนึงเพราะว่าเราเดินตามวัวเนาะเพื่อนๆเป็น บรรยากาศธรรมชาติจริงๆนะเพื่อนๆนั่นวัวตัวนั้นนอนแล้ว <laughs> เดินไปเดินมา <laughs> เหนื่อยมั่ง <laughs> ไกลหมู่บ้านนิดนึงเนาะตรงนี้ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าเนาะ วันนี้มีหมามาด้วยเพื่อนๆปกติหมาไม่มาวันนี้หมามาด้วยเจ้าของวัวพาหมามาด้วย ไม่ได้พาคนมาแต่พาหมามาเนาะ คนไม่มาวันนี้มาแต่หมา วัวกับคนเลี้ยงวัวคนหนึ่ง <laughs> โอ้โห เยอะจริงๆเลยนั่น วัวตัวสีดำสีน้ำตาลกินใบไม้อยู่ตรงนู้นเพื่อนมองไปเห็นไกลๆนิดหนึ่งเนาะ อย่ากินเห็ดเด้อ ในป่าอาจข้างๆทางอาจจะมีเห็ด เดี๋ยววัวกินเห็ด <laughs> กินเห็ดหมดแล้วมั้ง <laughs> รถก็วิ่งไปวิ่งมาเนาะเพื่อนๆเรายืนถ่ายข้างทางเนาะวัวเดินอยู่ข้างๆทาง แต่ไม่ได้อยู่บนทางเนาะเดินตามข้างทางมีจะมีร่องน้ำอยู่ตรงนี้แต่น้ำไม่มีเนาะเพื่อนน้ำเริ่มแห้งแล้วตรงนี้ มีบ้างไม่มีบ้างตรงนี้น้ำ วัวก็เดินกินหญ้าอยู่เนาะเพื่อน วิ่งไปวิ่งมาอยู่เสียงดังเนาะเพื่อน โอ้ยวัวกินหญ้าเต็มข้างทางเลยฝูงใหญ่มากเลย อืม ในป่าตรงนั้นข้างทางตรงนั้นก็มีวัวอยู่เพื่อนๆ พยายามเก็บภาพบรรยากาศวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมทุกวันเลยเพื่อนๆ วัวกำลังกินใบไม้กินใบหญ้าอยู่ตอนนี้ มองไปไกลๆตรงนู้นก็เห็นเหมือนกันเนาะ อย่าไปกินเห็ดหมดเด้อเดี๋ยวคนมาเก็บไม่มี <laughs> รถวิ่งไปวิ่งมา เป็นบรรยากาศกลางวันตอนนี้แดดออกมาแรงมากเลยเพื่อนๆคนถ่ายร้อนแล้วตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวออกเดี๋ยวไม่ออกจะเอายังไงเนาะแดด <laughs> เป็นธรรมชาติเนาะเพื่อน ทุกอย่างเป็นธรรมชาติจะออกตอนไหนก็ได้แดด วัวก็พอวัว มาทันดีนะที่เรามาทันวันนี้เพื่อน ถ้าเข้าไปในป่าแล้วหาไม่เจออีก วันนี้ใส่รองเท้าบูทมาเตรียมตัวพร้อมเพื่อนเผื่อน้ำขังในป่าเดินได้สบายเนาะ เวลาเราใส่รองเท้ามาก็วัวก็ไม่ได้เข้าในป่า <laughs> นี่ใส่รองเท้าบูทเดินตามถนนอย่างนี้แหละเพื่อนๆ <laughs> นี่รองเท้า <laughs> ตัวเล็กกินหญ้าอยู่ข้างทางเนาะ ส่วนมากจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นั่นเพื่อนเพราะว่า ปล่อยตามธรรมชาติเพื่อนไม่ได้กินให้กินอาหารเหมือนวัวทั่วไปเนาะให้กินหญ้าตามธรรมชาติแบบนี้ เน้นธรรมชาติมากกว่าเพื่อน วัวของเจ้านี้ วัวแถวนี้เพื่อนๆชาวบ้านแถวนี้จะเน้นการเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะ นั่นอยู่ในป่านู่น ไม่ใช่ในป่าเนาะเป็นข้างข้างทางแบบนี้แต่ต้นไม้เยอะนิดนึงเนาะ จะขึ้นขึ้นรอบๆทางแบบนี้ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะอยู่ข้างในตรงนั้นข้างๆต้นไม้บังอยู่ มองไปไกลๆก็มีวัวเหมือนกันเพื่อนอยู่ตรงนู้น เราหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกในการรับชมนะเพื่อน ภาพบรรยากาศวิวสวยๆวิวธรรมชาติข้างทาง บรรยากาศคนเลี้ยงวัวนะเพื่อนนำมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกวันเพื่อน ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจช่องวิถีชีวิตบ้านนอกด้วยเพื่อนๆ เราจะได้มีกำลังใจ นำบรรยากาศดีๆวิวสวยๆแบบนี้ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ถ้ามีคำใดที่เราพูดผิดพลาดไป ที่ไม่ถูกต้องเพื่อน เราอาจจะใช้ภาษาที่เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะ